สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้ที่มาที่ไปของเราจะพาคุณผู้ชมทุกท่าน ไปรู้จักกับอาชีพอาชีพหนึ่งค่ะ เป็นอาชีพที่ต้องทำงานแข่งกับเวลา เป็นอาชีพที่ต้องวางแผนในการเดินทางทุกขณะ อาชีพอะไรนั่นหรอคะ ถ้าบอกไปแล้วคุณผู้ชมต้องร้องว่าอ๋ออย่างแน่นอน วันนี้ที่มาที่ไปของเราจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับ กระบวนการทำข่าวผ่านผู้สื่อข่าวค่ะ กว่าจะออกมาเป็นหนังสือพิมพ์แต่ละเล่มนั้น ในวันหนึ่งผู้สื่อข่าวต้องทำอะไรกันบ้าง ตอนนี้นะคะโบลิ่งก็อยู่ที่ตึกคณะวิทยาการสารสนเทศ มหาวิทยาลัยมหาสารคามค่ะแทนด้านหลังนี้สวยใช่ไหมล่ะ สงสัยแล้วใช่ไหมล่ะคะว่าโบลิ่งมาทำอะไรที่นี่ วันนี้นะคะ เรามีนัดกับคุณแพทผู้สื่อข่าวท่านหนึ่งอยากจะขอตามติดชีวิตนักข่าวในหนึ่งวันว่าเขาทำอะไรกันบ้าง เอ ว่าแต่คุณแพทอยู่ไหนนะ เฮ้ยเจอแล้วตามมาเลยค่ะตามมาตามมา อ้าวสวัสดีค่ะคุณแพท สวัสดีค่ะ นี่คือคุณแพทนะคะ ผู้สื่อข่าวที่เราจะขอตามติดชีวิตในหนึ่งวันค่ะ วันนี้คุณแพทนัดเรามาทำอะไรที่นี่คะ
วันนี้มีหมายทำข่าวที่นี่ค่ะ งานเสวนาโครงการพัฒนาทักษะวิชาชีพ เพื่อเตรียมความพร้อมเข้าสู่ประชาคมอาเซียน
โอ้โห แลดูยิ่งใหญ่นะคะ งั้นไม่รอช้า ไปกันเลยดีกว่าค่ะ ไปเลยค่ะมา
ผู้สื่อข่าวสายต่างๆ จะถูกแบ่งออกเป็น 2 กลุ่มค่ะ คือ ประจำกระทรวงต่างๆ และผู้สื่อข่าวที่ออกหมายรับเชิญ ซึ่ง PR ของงานนั้นๆ จะส่งหมายข่าวเข้าที่เมลโต๊ะข่าว โต๊ะข่าวก็จะจัดหมายข่าวทุกวันค่ะ และมอบหมายให้กับผู้สื่อข่าวแต่ละคน การทำข่าวแต่ละชิ้นก็จะขึ้นอยู่กับผู้สื่อข่าวว่าจะทำด้วยวิธีใด เนื่องจากงานที่ได้รับมอบหมายมีความแตกต่างกันค่ะ เช่น งานนิทรรศการ งานเปิดตัวโครงการต่างๆ งาน CSR หรืองานสัมมนา เมื่อผู้สื่อข่าวได้หมายงานแล้ว จะต้องวางแผนงานที่ได้รับมอบหมายว่าจะทำงานให้ออกมาในรูปแบบใด ทั้งนี้ก็ต้องดูที่เนื้อหาของงานด้วยว่า งานที่วางไว้นั้นสามารถปรับเปลี่ยนให้น่าสนใจได้มากน้อยเพียงใดค่ะ
คุณแพทคะเสร็จจากนี้เราต้องไปไหนต่อคะ
ต่อไปเราจะไปส่งข่าวเข้าโต๊ะค่ะ แต่ตอนนี้เราไปหาที่นั่งทำงานกันก่อนนะคะ
ไปเลยค่ะ
ผู้สื่อข่าวไม่จำเป็นต้องเอาโน้ตบุ๊กไปด้วยทุกที่ค่ะ เมื่อเราต้องการส่งข่าวเพียงหาที่ที่สามารถทำงานส่งได้ เช่น เราอยู่ในสถานที่ราชการขอใช้คอมพิวเตอร์สำนักงานเพื่อส่งข่าวได้ บางสถานที่ได้เตรียมห้องสำหรับให้ผู้สื่อข่าวทำงาน หรือถ้าไม่มีทั้งสองแบบ นักข่าวก็เพียงใช้อุปกรณ์ไอทีที่พกพาได้สะดวกมานั่งพิมพ์งานส่งค่ะ
คุณแพทเสร็จแล้วเหรอคะ
ค่ะเสร็จแล้วค่ะ
ถ้าเสร็จแล้วนี่เราต้องไปไหนต่อหรือเปล่าคะ
อ๋อ ตอนนี้เพิ่งเที่ยงนะคะ เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันก่อนแล้วค่อยเข้าออฟฟิศค่ะ
ฮะยังต้องเข้าออฟฟิศอยู่ค่ะนี่คุณแพทส่งข่าวไปแล้วนะคะ
ค่ะ ต้องเข้าออฟฟิศเหมือนเดิมค่ะ เพราะว่าเราต้องเข้าไปปิดหน้านะคะ ถึงแม้ในออฟฟิศจะมีคนปิดหน้าอยู่แล้วแต่เราก็ต้องไปช่วยเขา
ถือว่าเป็นงานยากสำหรับนักข่าวนะคะ ต้องวิ่งนู่นวิ่งนี่วิ่งนั่น
ใช่
ยากจริงๆ แต่เราไปกินข้าวก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะงั้นเราไปกันเลย
ดีมากค่ะ หิวมากเลย
ค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ออฟฟิศแล้วนะคะ เรามาดูกันซิว่าการปิดหน้าหนังสือพิมพ์ในแต่ละวันนั้นเขาทำกันยังไง คุณแพทคะกระดาษพวกนี้คืออะไรคะ
อันนี้คือหน้าดัมมี่ของแต่ละวันนะคะ ที่เราจะปิดค่ะ
ขอดูหน่อยนะคะ
ค่ะ
นี่นะคะคือการตีดัมมี่หนังสือพิมพ์ในแต่ละวันนะคะ หนังสือพิมพ์รายวันปิดหน้า2เล่มคือ 2 ดาวกับ 5 ดาว ซึ่งลักษณะ 2 ดาวจะถูกตีพิมพ์ในต่างจังหวัดค่ะ และอีก 5 ดาวจะถูกตีพิมพ์ในกรุงเทพและปริมณฑลค่ะ ฝ่ายข่าวจะรีไลท์และส่งคัดลอกไฟล์ไว้1ไฟล์ แล้วอีกไฟล์ส่งไปที่ฝ่ายบรูฟหรือที่เรารู้จักกันดีในฝ่ายพิสูจน์อักษรค่ะ ซึ่งฝ่ายข่าวจะเขียนรหัสตัวเลขของไฟล์ เพื่อที่จะส่งไปในดัมมี่ ตำแหน่งที่วางของข่าวหรือสกู๊ปนั้นๆ จากนั้นส่งดัมมี่ที่มีเขียนรหัสไฟล์ไว้แล้วไปที่ฝ่ายจัดหน้า ซึ่งเราจะเรียกว่าฝ่ายซับ เพื่อให้ดึงไฟล์ได้ตรงกันมาจัดหน้า ขณะที่ฝ่ายบรูฟ จะได้รับไฟล์เดียวกันที่ส่งให้ในซับ หลังจากตรวจคำผิดเสร็จแล้ว จะส่งไปที่ดัน จากนั้นซับจะดึงไฟล์ข่าวตามตัวเลขที่ฝ่ายข่าวเขียนไว้ในกระดาษเพื่อไปจัดหน้า และส่งกระดาษข่าวที่จัดแล้วขนาด A3 มาให้ฝ่ายข่าวและฝ่ายพิสูจน์อักษรตรวจดูอีกครั้ง ก่อนส่งไฟล์ไปให้โรงพิมพ์เป็นขั้นตอนสุดท้าย ก่อนพิมพ์ออกมาเป็นหนังสือพิมพ์ในแต่ละวันค่ะ
ตอนนี้เราก็จะเอากระดาษแผ่นนี้ไปส่งให้ซับเพื่อให้เขาจัดหน้าให้ค่ะ
ค่ะ คุณแพทคะเรา งงมากเลยก็คือว่าตัวหนังสือพวกนี้คืออะไรคะ
ตัวเลขพวกนี้คือไฟล์ข่าวที่ส่งไปบุ๊กก่อนหน้านี้ไงคะ
อ๋อ
ถ้าส่งไฟล์เสร็จแล้วก็ต้องรอดูผลงานตามแผงหนังสือได้เลยค่ะ
อ๋อ ค่ะหลังจากที่เราปิดหน้าหนังสือพิมพ์กันเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็จะมาคุยกับคุณแพทอีกสักเล็กน้อยถึงความประทับใจในการทำข่าวค่ะ
ถ้าประทับใจในการทำข่าวประทับใจทุกข่าวทุกครั้งที่ลงพื้นที่ในการทำข่าวนะคะเพราะว่าการที่เราได้ออกไปเรียนรู้ข้างนอกนี่เป็นอะไรที่ทำให้เรามีประสบการณ์ในการทำงานเพิ่มมากขึ้น
อืม
แต่ถ้าประทับใจอันไหนที่สุดน่าจะเป็นทริปที่ไปภูเก็ตค่ะ ก็คือ ไม่มีหมายด่วนเข้ามา ซึ่งเรามีหมายซ้อนอยู่ แต่เราไม่รู้จะทำยังไง แต่สุดท้ายก็ต้องไป แล้วพอไปก็ไม่มีประเด็น พอไม่มีประเด็น ก็ต้องคิดประเด็นให้ได้ อันนี้คือเราต้องมีสติตลอดเวลาค่ะ แล้วก็ภูมิใจมากนะคะที่ข่าวที่ไปแล้วเราไม่ได้เตรียมอะไรไปได้ลง
อืม อื
ค่ะ
ม ถือว่าเป็นการท่องเที่ยวไปในตัวด้วย
ใช่ค่ะ
อืมแล้วข่าวที่คุณแพทเคยไปทำมาอย่างเงี้ยค่ะมีข่าวไหนที่แบบเรารู้สึกว่าเอ้ยยากจังเลยอะไรเงี้ยมีไหม
ถ้ายากที่สุดก็น่าจะเป็นงานสัมมนาอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าถ้าเป็นงานสัมมนาเนี่ยคือเราต้องมีข้อมูลที่ทั้งย้อนหลังแล้วก็คือมีปัจจุบันอนาคตอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็ต้องมีข้อมูลเยอะหน่อย อันนี้คือถือว่ายากืที่สุด
อ ม คือหมายสัมมนา
ใช่ค่ะ
อืม
เพราะเราต้องคิดประเด็นเอง
ค่ะ
หาแหล่งข่าวในนั้นเอง คือคิดประเด็นออกมาได้แล้วเราต้องสัมภาษณ์ใครอะไรยังไงอย่างเงี้ย
ค่ะ อืมคือเป็นการทำงานเฉพาะหน้าเลย
ใช่ค่ะ
อืม ค่ะอย่าง ที่เล่ามาเนี่ยค่ะคืออยากให้คุณแพท พูดถึงความแตกต่างในการทำข่าวในแต่ละหมายที่เราไปเจอมาอย่างเงี้ยค่ะช่วยเล่านิดหนึ่ง
ถ้าเป็นความแตกต่างนะคะ อย่างเช่นงานสัมมนาของวันนี้ก็จะมีข้อมูลนิดนึง
ค่ะ
ข้อมูลเยอะเยอะกว่าเพื่อนนิดนึง
อืม
เพราะว่าเรามาเขียนเป็น
ค่ะ
รายงานสรุปเหมือนรายงานพิเศษค่ะ อันนี้ถือว่ายากที่สุด แล้วก็แตกต่างจากเพื่อน เพราะว่าถ้าเราเขียนสกู๊ปก็คือเล่าตามความรู้สึก แต่ว่าทุก
ค่ะ
เนื้อข่าวต้องเป็นความจริง ข้อมูลเราต้องเป็นจริงค่ะแต่เราเขียนในภาษาที่เราเข้าใจง่ายให้คนอ่านเข้าใจง่ายค่ะ
ค่ะ อ๋อ
แล้วก็ถ้าเป็นงานแถลงข่าวก็จะเป็นเหมือนข่าวสั้นค่ะ ไม่มีอะไรมาก
อืมแสดงว่าข่าวแต่ละข่าวงานแต่ละงานก็คือความยากง่ายมันจะต่างกัน
ใช่ค่ะ
ค่ะสุดท้ายนี้นะคะอยากจะให้คุณแพท ฝากถึงสำหรับใครที่อยากจะเป็นสื่อมวลชนอยากเป็นนักข่าวเหมือนคุณแพทอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ถ้าอันแรก ถ้าใครสนใจจริงๆก็ให้ศึกษาข้อมูล
ค่ะ
แล้วก็ต้องออกมาจากใจ คือเราต้องรักงานนี้จริงๆค่ะ เพราะว่างานสายนักข่าวนี้เป็นงานที่ค่อนข้างหนัก
ค่ะ
ต้องใช้ความอดทนนิดนึง
อื
ไม่ว่าจะเป็น ต้องตากแดด <laughs> ตากแดดนะคะออกนอกพื้นที่บ่อย
อืม
และที่สำคัญคือเราต้องมีสติด้วยเพราะว่าถ้าเรามีสตินะคะงานเราก็จะออกมาดีเพราะว่าเราต้องคิดประเด็นเองด้วยนะคะค่ะ
อืม
ใช่
หลักๆเลยนะคะต้องมีสตินะคะสำหรับนักข่าว
ค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณคุณแพทมากนะคะที่ให้เรามาติดตามการทำงานของนักข่าวแล้วก็กระบวนการทำงานทั้งหมดของหนังสือพิมพ์ขอบคุณมากนะคะขอบคุณค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะท่านผู้ชมสำหรับอาชีพนักข่าวที่เราได้พาคุณผู้ชมไปรู้จักในวันนี้หลายๆคนอาจจะคิดว่ามันยากแต่ขอบอกไว้เลยค่ะว่ามันไม่ยากจนเกินไปสำหรับใครที่มีความตั้งใจและก็มีความขยันหมั่นเพียรที่จะเป็นนักสื่อสารมวลชนอย่างแท้จริงนะคะ ที่มาที่ไปในเทปหน้าจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับอาชีพอะไรนั้นสัปดาห์หน้าไว้เจอกันใหม่ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ